แวะมาทายแม่แดงครับ น้ำบึง
พูดล่ะ
โอ้
ปลาเข็ง
ไปเข็งนี่แม่ เออ
ปลาเข็งบ้านเฮาแสบขนาด
อืม
ทาเกลือ ทาเกลือนะ
ครับมื้อนี้ก็มาถึงสายยมันลุงมาถึงโชคมีชัยครับอ่าที่พอเพิ่นมือมือเออมือแรงเปิดร้านบ่
ครับ
เปิด ไปแก้วสีวนครับ
มากินข้าวครบ
อันนี้ถือว่าครบทีมเด้อันนี้พระเอกคิดฮอดพ่อแม่
ครับ เบอร์
อันนั้นผู้ร้องครับ
ไป
แต่อีแม่ผู้เล่นเด้
แต่ว่า บ่เห็นของคงเลย
อีแม่ผู้เล่น เบิ่งยามใดก็ให้ยามนั้น แต่ว่า
พระเอกมีสามคน
พระเอกมีสามคน แต่ว่า พ่อกับแม่นี่มี คู่เดียว
เออสุดเดียว
อืมคู่เดียว
คนกันเลยตีเนี่ย
คนตีแน่ ตีตอนใดตีตอนว่าเด็กน้อยคักๆนะเออแต่ว่าบ่พอดีคักคือตอนโชคเล่นนะครับพี่น้อง ตอนโชคเล่นพอดีครับ
ตอน
อันนี้ไปเฉียงนั่นเลยได้แม่ไปเฉียงบ้านไปเฉียงเลี้ยงนี่ไปเฉียงธรรมชาตินี่นี่
ควร
ปลาเข็งธรรมชาติเดียวเบิ้งก็งู
ครับ หันไปเฉียงหันไปเฉียงเลี้ยงมันสีนั่นมันสีเป็นตัวใหญ่โบโบดอก
อืม
บนทาโอ้จีปวมอ่ะที่นี่
ตัวใหญ่คักเนาะ
จีโปม
อืมจีปวมพี่น้อง แกงเห็ดเพาะ
สี่จีได้น่ะห้าจีได้น่ะ
หาจีเอาคือว่าสั่นแม่
ห้าจีได้ เอามันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ เออตัวใหญ่ อ่าแวะมา
ตัวนี้ก็สองจี
บ้านผู้กำกับเพิ่นนี่ครับพี่น้องนี่อ่าฝากหนังหนังเลี้ยงก่อนคือเอาไทยไหม
ฮักมั่นแล้วหนัง
มักมั่นแล้ว
หักมันแต่ว่าใช้ไปแล้ว
ดัง
ใช้ไปแล้วเหรอ
ครับ
เหลือผักสองเด้
เดี๋ยวภาคสองเออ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 ไปที่แม่เราอยากเห็นรถเจชันตรงนี้
เอออยากเห็นสันเด้
แต่ว่าลาบแล้วละ
ลาบแล้วที่นี่มันไกล อยู่อันนี้ยังขึ้นอำเภออะไรเนาะหนองบัวซ้อบ่
อำเภอเมืองครับ
เพิ่มเมืองเพิ่มเมืองเพิ่มเมือง
หาแดกด่าคือเอ้ยบ้าคือมาใจกระดอกกระเดีย
เอกลักษณ์ป้อย
มันบ่ได้หาแดกดากบ่แม่นนะ
เบิ่งแม่มาตั้งแต่พุ่นเด้ตั้งแต่แหยมพุ่นเนาะ
แต่ละห้องน้ำเฮาอยู่ไสล่ะ
ผมว่าไปแล้วเนาะ
ข้างใน
อืม
สบายเลย
เอาโคกเงาน้ำแดง
อยากนอนในหันก็ได้สายัน
ว่า
อืม
ๆเย็น
อืม
สิได้ป้าไปกลับฮับลูกอยู่แม่แม่
เออผมยัง
มีคนรับส่งอยู่น่ะ นั่งเบนมาอย่างดีพุ่น อืม
แต่ละ
มันเรียนเรียนบ่ทันเบนแล้วเนาะรถเรียนบ่ทันกันนะว่าห่างกันสองกิโลสองกิโลอย่างเนาะ
ผมผมก็ว่าแม่นให้ออกมาก่อนนึกว่ามันน้ำหนามาไกลแล้ว
เออ เออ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 
น้ำมันคนละตา
อืม รถมันคนละทาง
ไอ้ยาเราต้นน้ำมันอีกอันแบบหนึ่ง
น้ำมันตายเตา
เออน้ำมันตาเต่า
เออแล้วมันตาเต้า มันตาเต้ามันตาเต้า เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นน้ำมันละบ้างสั่นละสั่นละ
เออ ทางหนึ่งกำลังสีดังไฟเห็นอย่างบุไก่
ฮะโอ้ลวกบักหอย
ดมหอยดมหอย
ลวกบักหอยหน้า
แต่บอกหอยเห็นเราไปซื้อบอกหอยทองมากินเนี่ยโลละร้อยแต่ว่าบ่แซ่บดอกมาหอย
อันแม่แม่เห็นเขาขายอยู่อัน
หอย ครับแม่มันบ่
อยู่สารคามเนี่ย
อืม
บางหอยนี่ล่ะโลละสามร้อยกรอบกรอบ
เออ
อืม
หอยทองบ่แม่
แม่นหอยทอง
โลละสามร้อย
อันนี้
แม่น
ร้อยสามสิบ
อันนี้โลละร้อยแต่ว่ามันนั่นให้น้อยๆมา
มันมีแต่หน่อย
มันก็เป็นกินบักเชอรี่นั่นล่ะเนาะเชอรี่สีทองให้กินเดียวกันน่ะมันคือฮิตแข็ง
อ่า แล้วเขาบอกว่า
ฮิตคัก
หอยสีทอง
อืม
สามร้อยเบิ่งซื้ออยู่อันสารคาม
เออ ครับ
ไอ้ลิลี่มันซื้อให้แม่กินน่ะ
อืม
ป้าดกูบ่กินได้อเที่ยวหลังลิลี่แม่บ่เอาเด้อว่าซั่นดอก
อันนี้อันนี้หันว่าไปแล้วนี่อันไปรอตลาดห้วยเดือนี่อยากได้บอกหอยปังบ่พ่อหอยปัง
ใส่พัดลมอันนี้ใส่ได้ไหม
มี มันมีแต่หอยเชอรี่บ่แม่นติอาจารย์ที่เฮาเบิ่ง
ว่าอยู่เลยเด้อาจารย์บ่ต้อง
แม่ กินก่อนเด้อ
นั่นหลายดอก
แต่ว่าแม่เฮ็ดปวกกับเฮ็ดละโงกหลายหลายอีแม่อยากบ่
แม่เด้อ เออ เออ
ย่ามกินเลยไปแวะซื้อ
บ่ถือว่าฮ้อน
หลายคัก
ตำเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดละเฮ็ดปวกเนาะอาจารย์เนาะ
อยู่หอยนี่นะ
อืม
แม่นค่ะอยู่ตลาด
ปวก
เห็ดปวกบ่เท่าใดวะแม่อยากกินแต่เห็ดตะไคร้วะ
เออ แต่ไข่
เฮ็ดตะไคร้ก็หลาย
เจียวเนาะอีแม่
อ่า
ตำบักพริก
อืม
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดแบบหลายแห้งมื้อนี้
จี
จีแม่ล่ะจีบักพริก
เจียวครับอืมอืมอืม
ตำตำพ่อปุปุนี่แม่
น่ะตอนแรกว่าสิซื้อ
ครับ
บัก
อยู่เลย
เออ
พริกนะ
มันสิเฮ็ดกินยากก็
เออ
โอ้
เลยว่าถ้า
เออ
ยกูก็เตรียมไปให้
กินมื้อใหม่เอา
อืม
นี่เดี๋ยวบางทีมาให้นางนี่แหละขับ ในบ้าน เพชรไปกวาดให้คนเองแล่ไปหานางตอนแรก
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับบรรยากาศ
หาเราอยู่ในทีมงานนี่เลยเดียว
นี่คือจังหวัดหนองบัวลำพู
เอาละซ้ำนี่ละ
อำเภอเมือง
เอามานั่งกินรถเลย
เออมามามา
ต่าง
ค่ะ
มามาแม่
กินกันนั่น
ต่างมาเห็นดีซื่อๆ
คุยยักษ์มา
ครับครับ
นี่เดี๋ยวนี้
เคยกินซีจีหาจีวะนี่เห็นไหมนี่ <laughs> นี่เห็นกับความว่านั่นเอามาน้ำกาลำบากหน่อยนึงครับ
แต่ข่อยแนมหาอยู่ในตลาดข่อยยังหลงเล่าอยู่
ใครอยู่บ่ แม่ใครอยู่บ่บ่มีด่านบ่มีด่านตำรวจใครอยู่เอามาก็ได้บ่มีด่านตำรวจใครอยู่
จากว่ายางไปซอยใด ผู้น้อยหลาย
พี่นานี่กูย่านมันบ่เหลือว่ะกูจะเหลียวหาเคลียหามันอยู่อ่ะ
ใครอยู่บ่มีด่าน
เป็นเป็นยังครับตำรวจจะจับขอหายังเลย
เว้ยเอา ความสงวนข้ามประเทศหลายเที่ยเด้
สัตว์สัตว์ป่าสงวนเนาะ
สัตว์ป่าสงวน
รัดป้าสมุน
<laughs> ไปเถียงกันกับตำรวจย้วนไอ้เนี่ยก็นวลไทยวะอุตรดิตถ์วันหนึ่ง
เออ ครับ
มาดึกกับตำรวจหนองคายอีกวันหนึ่งคือกันเด้ย้อนบักนี่ละ
ตำรวจเขาจะสงสัยว่าเป็นยัง
พระเจ้าหาว่าเฮาเอาสาสงวนข้ามประเทศมานะ
พวก
ด่ากันนะ
แม่นเด็
ลินพวกกันฟ้อนสิเด้อ
แม่นสิยัก
บ่พวกอะไร
วางกันติล่ะ แต่อยู่ตัวลูกกูแท้
หาแต่ว่าเลี้ยงผาเลี้ยงผาอยู่หั่นแหมเลี้ยงผาเหมือนศูนย์พันไปเลยแหม
เพิ่นสิเที่ยวผู้สาวนะลงเขามา เพิ่นสิเที่ยวผู้สาวเพิ่นบ่บอกว่าผู้สาวเด้
เออ
มอเตอร์ไซค์นะ
ว่าแต่
มันมีผู้สาวขี่มอเตอร์ไซค์อะนะชุดนักเรียนอย่างดี
เออ
ของแท้เลย แวะอันบ้าน มึงทำเด็กที่ปวมหมด
จีดีดกาเลี้ยงได้แล้วเดี๋ยวจีปวมท่านเลี้ยงได้เดี๋ยวนี้
เออ
อื่นเขาก็ว่าเลี้ยงได้เหรอเด้
เอาเยอะฝนไป
มันคือว่าดังไฟต้มบักหอย
ดังไฟจะติดอยู่เด้เหมือนไม่ต้องมา
อืม นะ ดังไฟต้มบักหอยป่ะ
ต้องหัว
เออนี่มาเล่นหนังเพิ่นได้อล่ะเด้อ
เก่งแต่ว่า
ฝากยายแน่
คนดัง
นี่ ฝากอีแม่หายไปเล่นหนังน้ำแน่ อืม
เดี๋ยวอีแม่สิเอาไปเล่นหนังน้ำ
เอออีแม่ไปเล่นหนังน้ำสิไปบ่ ไปบ่ไปเล่นหนังน้ำแม่แดงบ่ไปบ่
ก็ไปแล
เอาต้อบดิหัวผู้ใดสิเข้าใจความรู้สึกมึงเด้อนี่
ว ไป ไปเยอะ
นี่
หัวไอ้ซื่อนี่เออ
ไปอยู่
มึงอยากดังอยากเล่นหนังมึงมาอยู่สวนเพิ่นเลย
เออ เออมาอยู่มาเฝ้าสวนเพิ่นเออ
มาเฝ้าสวนกล้วยเพิ่น
ละ
เออ
บ่ได้เด้อไอ้
น้ำอาจารย์วุฒิละ
บัก โตต่อกล้วยต่อยังนี่นะนอกกล้วยนี่เบิดเลยเด้
มันเช้ากินแล้ว
ไง
กินแต่นออ้อย
บ้านบ้านมันอยู่ไหนครับบ้าน
อยู่ในอุดรนี่
บ้านอยู่อยู่ดอนอืม
ในอุดรนี่บ่เอาอยู่ในเมืองบ่
อยู่ อยู่อำเภอเมือง